สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของเรานะคะ สูตรเด่นล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เข้า ยี่สิบห้า งวดติดนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็เอาไปดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ ทุกคนนะคะ พอที่จะได้รู้นะคะ ว่ามันจะมาตัวไหนนะคะ มาตัวไหนเนาะ อันนี้เป็นเด่นล่างนะคะ ออกนะคะ ทุกคนออกหกหนึ่งเนาะ ออกหกหนึ่งล่างนะคะ ทุกคนนะคะ พอได้รู้ทิศรู้ทางนะคะ รู้ทิศรู้ทางแนวทางนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นเด่นล่างอย่างเดียวนะคะ ชุดล่างของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนเข้าไปเต็มๆเลยที่นะคะหกหนึ่งนะคะ หกหนึ่ง เป็นหลักสิบหลักหน่วยนะคะ แต่แอดทำเป็นเด่นล่างนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะ ซึ่งแอดจะเอาไปประกบกับหลักสิบนะคะ แต่บางครั้งบางคราปักหลักมันก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้แล้วก็กลับเอานะคะ ทุกคนนะคะ เพราะปักหลักมันมันกะอันลูกกลมๆนะคะ คนเราทำอยู่นี่นะคะ แต่คนหมุนอยู่นู่นนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เข้า ยี่สิบห้า งวดติดนะคะ เราใช้งานจริงนะคะ เอ้ย ยี่สิบหก งวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ ยี่สิบหก นะคะ นี่งวดนี้ งวดล่าสุดนี้งวดที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ได้กันอยู่บ่เนาะจ้ะ ได้กันอยู่บ่เนาะ ไปตัวใดกันแน่นะคะ ทุกคนว่ามันก็เด่นนะคะ มันก็ถือว่าเด่นทุกตัวนะคะ เด่น เด่นตัวที่เราไม่น่าทิ้งนะคะ เราก็หาดับหาอะไรมาตัดเอานะคะ หรือจะเอาหลักสิบนี่นะคะ หลักสิบนี่แอดชอบมากเลยนะคะ เด่นล่างเห็นบ่ สิบล่างชนศูนย์หนึ่งนะคะ แอดก็ยังบอกว่ามาลุ้นกันนะคะ ว่าล่างมันจะมีศูนย์มีหนึ่งไหมนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งมันก็มาจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นหนึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวัง เออซิมารักได้กระสร้างถอเฮากะกลับเอาค่ะ ทุกคนนะคะ เพราะบางทีสูตรมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะ โอ้ถ้าเป๊ะๆนี่คงสิดีนะคะ ประหยัดทุนเลยบ่ต้องกลับนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าชุดเน้นของเรานะคะ ชุดเน้นชุดตัดล่างนะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ นี่นะคะ แอดจะเอาสองสูตรนี้นะคะ แล้วก็สูตรเอ่อเอ่อเลขดับนะคะ มาช่วยกันนะคะ มาช่วยกันพยุงนี่เนาะ ล่างนี่ชนล่างหลานนะคะ ชนสามงวดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดต้องไปย้อนดูหน่อยนะคะ งวดงวดนั้นแอดจำได้ว่าชนตัวไหนนะ ชนเก้าแปดสองนะคะ มันมาแปดนะคะ ชนมาแปดเนาะ แล้วงวดต่อมาก็ชนศูนย์เจ็ดแปดนะคะ มันก็มาเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ แปดไปบนเนาะ แล้วงวดนี้ชนศูนย์หนึ่งนะคะ ชนสามงวดแล้วนะคะ เพราะว่าหลานมันเพิ่งทำหลักสิบนะคะ มันเพิ่งทำหลักสิบออกมานะคะ หลานหลานหัวก็เพิ่งเห็นหลักสิบออกมานะ แอดก็เอามานะคะ เพิ่งเอามาเทียบชนกันนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ก็ชนศูนย์หนึ่งนะคะ แอดก็เน้นให้นะคะ ล็อกนี้เลยนะคะ ล็อกศูนย์หนึ่งนี่เนาะทุกคนนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะ ก็เลิศเลยนะคะ จึ้งเลยนะคะ เข้าแต้มเจ็ดนะคะ แต้มเจ็ดนะคะ แต้มเจ็ดกระถือนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็เน้นให้ที่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด มักส่วนตัวค่ะ แอดมักตัวใดบ่ออกตัวนั้น เหมือนเป็นตัวที่แอดตัดออกให้เลยนะคะ แอดเน้นตัวใดบ่มาตัวนั้นค่ะทุกคนนะคะ นี่มันก็มาตัวที่เหลือนี่นะคะ ก็คือชุดตัดแต้มนะคะ ชุดที่น่าลุ้นนะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะเนาะ ชุดตัดแต้มล่างนะคะ นี่นะ ศูนย์หก มีกี่คู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ มี หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ แล้วก็ หนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็ หนึ่งห้า นะคะ และศูนย์นะคะ ศูนย์นี่แอดเอามาออกมาหมดแล้วนะคะ แอดเอาศูนย์ออกมาหมดแล้วให้ เอฟ ซี นะคะ เหลือ หนึ่งหก นี่มันเป็นกิกกับสู่กันอย่างที่บอกอยู่ มันเป็นกิกกับสู่กันนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ตัวแอดมักตัวใดบ่ออกตัวนั้นให้โพดโพบ่โม่บ่แตงเนาะนี่เนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็เน้นให้นะคะ อุ้ยมาอีหลีนะคะ เข้าแต้มพอดีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คู่นะคะ เจ็ดคู่ เจ็ดชุดนะคะ หวยไปกลับล่างอย่างเดียวเนาะ มันสิยากหยังเดี๋ยวนี้ มันบ่ได้ไปบนในเด้อจ้ะ มันก็ต้องไปกลับแล้วค่ะ เจ็ดคู่นะคะ เอาเราก็เน้นได้เจ็ดคู่นะคะ ศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ ศูนย์หนึ่งก็จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ มันจะใช้มาประกอบกันนะคะ ทั้งเด่นล่างทั้งอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ ใช้มาประกบคู่กันนะคะ ทุกคนชุดล่างของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ ดีใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยทำให้เรื่อยๆนะคะ ทำลงให้เรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าแอดจะทำชุดล่างก่อนนะคะ ทำชุดล่างก่อนเนาะ ใครว่างๆนะคะ ก็แวะเข้ามารับชมรับฟังเนาะ แล้วแต่คนมักค่ะ อันแล้วแต่คนสิอันมาหาแนวทาง แต่ว่าชุดล่างของแอดก็จะมีแค่ชุดเดียวนี่นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นชุดสัพเพเหระไปนะคะ แต่ถ้าชุดบนชุดล่างนะคะ เราก็จะมีให้อย่างนี้ตลอดนะคะ โอ้ยเลิศค่ะ ชุดบนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ในชุดบนก็เอ่อตัดบนนะคะ ในชุดตัดบนก็ตัดออกมานะคะ แต่ว่าคัดออกมาไม่ได้นะคะ เสียดายแอดข้ามห้าไปค่ะ เก้าบวกหกนี่มันเป็นห้าเนาะ เสียดายค่ะ ข้ามห้าไปนะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งที่เราคอยเน้น หกศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดเก้า นะคะ แอดมักนะคะ แอดฟันเลย มัก มักส่วนตัวนะคะ แต่ว่านี่นะคะ เราจะเน้นไปที่หกเจ็ดนะคะ ทุกคนเห็นบ่ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ หกเจ็ดค่ะ เน้น มีคู่โตที่เป็นตัวเน้นค่ะ ทุกคนนะคะ แต่ว่ามันออกตัวกลับนะคะ ออกตัวกลับบ่เป็นหยังค่ะ เนี่ยสามตัวนะคะ มีทุกเก้าหกเลยนะคะ นี่ หวยเก้าหกห้านี่ก็สวยเนาะ โอ้ นี่ห้าเก้าหกนะคะ เก้าหกศูนย์ โอ้ย เนี่ยเก้าหกเยอะเลยนะคะ เสียดายที่หลักร้อย หลักร้อยชุดเน้นมันไม่ได้นะคะ มันมาเข้าชุดใหญ่นะคะ หลักร้อยชุดเน้นมันมาเข้าชุดใหญ่สามข่อยจักอยู่ใสเดิม เอานี่นะคะ มาดูนะคะ งวดนี้นะคะ แอดจะให้ตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็มีตารางรัฐบาลไทยให้นะคะ มาดูกันนะคะ งวดนี้แอดจะให้ตัวไหนนะคะ งวดนี้นะคะ ทุกคนมาดูนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เข้า ยี่สิบหก งวดติดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ รัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดนี่มันวันเอียงวันจันทร์วันอังคารวันพุธบ่วันหยังเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งปฏิทินก่อนนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อยู่อยู่ตัวเดิมค่ะ ให้ตัวเดิมนะคะ ตัวเด่นตัวเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีสถิติให้ดูค่ะทุกคนนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนบ่ เดี๋ยวเบิ่งปฏิทินก่อน โอ้วันเสาร์ค่ะทุกคนนะคะ โอ้วันเสาร์ค่ะ อ้าหวยออกวันเสาร์อีกแล้ววันเสาร์นี่หวยออกบ่อยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาก็ดีแล้วล่ะบ่ตรงกับไม่ตรงกับรัฐบาลเออไม่ตรงกับลาวพัฒนาเนาะทุกคนนะคะ แต่ก็วุ่นลาวพัฒนาวันศุกร์แล้วก็ต่อวันเสาร์เลยเนาะค่ะทุกเนาะทุกคนเนาะ อ่ะเป็นวันเสาร์นะคะ หวยออกวันเสาร์นะคะเออวันเสาร์หวยเลขมาคู่บ่เฮ้อ วันเสาร์นะคะ เอาชัดเจนไหมนะคะ ทุกคนมืดอยู่บ่เอาแคปเอาเลยค่ะ เอานี่สถิตินะคะ สถิติให้ เอฟ ซี ดูสถิติก่อนนะคะ เอานี่นะคะ สถิตินะคะ เล่มเก่าหมดแล้วนะคะ เล่มเก่าหมดแล้วเราขึ้นเล่มใหม่แล้วค่ะ เราเก็บสถิติเราขึ้นเล่มใหม่นะคะ อันนี้เป็นจำนวนงวดนะคะ นี่งวดที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ งวดล่าสุดนะคะ นี่นะคะ มันก็เข้ามาตลอดนะคะ เอฟ ซี ก็ลองจับเอาดูนะคะ ลองจับกันเบิ่งเด้อค่ะ มันสิเป็นแนวใด มันสิมาแนวใด มันสิเป็นตะลุ่นบ่ถ้าเป็นตะลุ่นก็จังจัดจังตามนะจ๊ะเนาะ เอานี่ค่ะ ลองเบิ่งค่ะทุกคน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ อยู่ที่เดิมตัวเดิมค่ะ มืดอยู่บ่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเป็นไอ้นี่นะคะอ่ะแอดขยายให้เบิ่งค่ะ อ่าขยายหน่อยนะคะ ทุกคนขยายให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ อันนี้เป็นจำนวนงวดนะคะ เดินต่อยาวๆเลยนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็พอมีตัวเด่นเนาะไว้ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ